สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวเกี่ยวกับ เลื่อยไฟฟ้านะครับสำหรับตัดไม้ตัดกิ่งไม้นะครับ อ่านว่าอะไร ซุย ภู สิงภูนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้านเราเนี่ยครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ เจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ก็ขนาดน้ำหนักเขาก็ประมาณ สาม กิโลนะครับ ความเร็วรอบสำหรับตัวเปล่าที่ยังไม่ตัดนี่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ครับ สาย อันนี้คือเป็นคู่มือที่ให้มานะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีคู่มือนะครับ มีการ์ดป้องกันมือ แล้วตัวนี้ เป็นโซ่ ซึ่งยาว สิบหก นิ้วนะครับ สอง สองเส้นนะครับ ให้มาสองเส้นเลยทีเดียว อ่ะ อันนี้คือโครงใบเลื่อยเขานะครับ ยาว สิบหก นิ้วครับ พร้อมกับบล็อกสำหรับขันน็อต ประกอบ คือตอนส่งมาแล้ว ก็จะมีสภาพ คือเขาถอดประกอบมานะ เราต้องมา มาประกอบเอาเอง ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้อยู่พันกว่าบาทครับ น้ำหนักประมาณ สาม กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เติมน้ำมันหล่อลื่น ด้านนี้ก็คือใส่กาดนะครับ ออกแบบมาสวยนะครับ แต่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักคือ เป็นตัวใหญ่สุดของเขานะครับ สิบหก นิ้วตัวนี้นะครับ มีระบบหล่อลื่น อันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบตัว เลื่อยนะครับ เราต้องถอดโครงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าจะมี ตัวสลักอยู่ด้านในเพื่อจะล็อกกับ โครงของ โซ่นะครับ ถอดน็อตทั้งทั้งสองตัวโดยเครื่องมือที่เขาให้มาก็คือบล็อกตัวเดียวนะครับ
ถอดเลย
นะครับ ก็จะเป็นฟันของโครงเลื่อย นี่คือฝาปิด ตัวนี้คือเป็น ตัวตั้งโซ่นะครับ ตัวตั้งโซ่ให้ตึงให้หย่อน แต่ยังไงเราก็ต้องคลายน็อตสองตัวนั้นอยู่ดี นะครับ ก็ขันเข้าคือตึงนะครับ ขันออกคือหย่อนคือขันตามเข็มนาฬิกาคือดึงให้ตึง แต่เราต้องคลายน็อตสองตัวนี้ด้วยนะ นี่ครับ ราวโครงใบเลื่อย สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะประกอบ ตัว ผมก็จะประกอบตัวโค้งไว้ก่อนนะครับคือมันจะใส่เข้าไปในสล็อตอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัวตั้ง ให้ตึงได้ครับสังเกต สลักตัวนี้ไหม อ่ามันจะอยู่ประมาณที่ เดี๋ยวนี่นี่ผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตั้ง ให้ตัวรางเนี่ยมันดึงโซ่หย่อนหรือตึงนะครับ ก่อนใส่นะก็ นี่ครับ ผม จะลองเทียบดูนะครับ คือ จะให้มันตรงนะครับก็ ใช้โซ่ของเขาเนี่ยครับ ที่ให้มาสองเส้นครับ สีทองด้วย ลักษณะของการตั้งฟันนะครับ ไอตัวเล็กๆเนี่ยครับ ตัวตัวกินเนื้อไม้จะ <coughs> จะอยู่ด้านหน้านะครับ
วิ่งจากด้านนี้ปุ๊บ
คือจะวิ่งจากด้านนี้ไปนะครับ นะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เอา สังเกตดีๆนะครับ จะมีตัวกินกับตัวคายขี้เลื่อยนะครับ เราก็จะวางเข้าไปในร่องนี้ ก่อนวางเนี่ยผม จะต้อง เอ่อใช้น้ำมันหล่อลื่นเข้าไปในร่องนิดนึงนะครับ ผมก็จะ ใช้ นี่ครับ น้ำมันหล่อลื่นที่เราถ่ายน้ำมันไอ้นี่ครับเหลือๆครับผมเอาเก็บมาผสมผสมแล้วก็มาใช้งานพวกนี้ได้อีกเยอะแยะ ครับ ก็เทเข้าไปในร่องเพื่อหล่อลื่นมันซะหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่มาไม่มีน้ำมันหล่อลื่นมาเลย ครับ ให้มันลื่น ไม่ให้มันสีจนสึกนะครับ แล้วเราประกอบเข้าไป อย่าลืมนะครับเอาเล็กๆนี่ไว้ข้างหน้า เพราะมันต้องวิ่งวิ่งวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ วิ่งตามเข็มนาฬิกา ก็พยายามใส่อยู่ครับ จะมีสลักครับ วางเข้าไปในร่องมันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ พยายามใส่ให้มันลงล็อกครับ ข้างหน้าจะมี เอ่อ เป็นลูกปืนอีกชุดหนึ่ง เป็นเหมือนรอบนะครับ วิ่งวิ่งรอบลูกปืนนะครับ ที่ตัวตัว <coughs> ตัวรางมัน ครับ สังเกตไหมครับ เราจะใส่เข้ามาในร่องข้างหลัง อันนี้ เทคนิคการใส่นะก็คือจะมีตัวปรับระดับ ของโซ่ เราสังเกต ดูที่ที่ของรางไหมครับ มันอยู่ประมาณตรงหัวน็อต หัวน็อตเนาะ ผมก็ นี่ ถ้าใส่ไปเลยไงก็ไม่เข้า ต้องมา ตั้งให้มันตรงก่อนนะครับ นี่เอามาให้ดูใกล้ๆครับ คือรูที่รางอยู่ประมาณหัวน็อต ครับ เอาคลาย นี่ผมคลายไปให้ มันอยู่ประมาณกลางหัวน็อตนะครับ นี่ครับตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ ให้อยู่ ประมาณกลางหัวน็อตคลายออกไปนะ คือตัวตัว ตัวรางมันเนี่ยผมตั้งไว้ที่ประมาณกลางหัวน็อต หมุนลงมาให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงกันมันจะใส่ ลงล็อกได้เลยนะครับ
รูนี่อยู่นี่
ก็ประกอบง่ายนะครับ มาแค่ตั้งโซ่อย่างเดียว นะครับ เพียงแต่ ตัวปรับระยะ ถ้าเราใส่หันให้มันตรงกันก็ก็ง่ายครับ อันนี้เป็นฝาประกบ สังเกตนะครับไอ้ ตัวนี้ครับ น็อตสองตัวจะบีบไว้กับรางรางของโซ่ โอเค อันนี้ เข้าละ แต่ว่า มันหย่อนไง เพราะเราเราคลายออกมาซะเยอะ คลายมาเยอะเพื่อจะให้มันเข้าง่ายนะครับ ไม่มีอะไรพอเรา เสร็จแล้วค่อยขันตึง อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้เข้านะครับ ขันปรับไปให้มันลงก็ อันนี้ยังเพเยออยู่นะครับ ก็พยายาม นี่ อันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ใส่ประคองไว้ก่อน อันนี้จะผมจะใส่ประคองไว้ก่อนนะ ครับมามาเก็บ ให้โซ่มันลงร่องของเขานะครับ สังเกตนะครับ อันนี้คือลงแล้วมันจะ หมุนตามศรมันจะตึงขึ้น เราก็จะ เราก็ต้องพยายาม กดให้มันลงร่องนะครับ ก็พยายามดันให้มันลงในร่องนะครับ ก็ขยับปรับให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัว safety นะครับ ถ้าเรากด มันก็จะกดไม่ลงนะ ก็ต้องกดปุ่มด้านข้างก่อน ต้องกดตัวนี้ กดลงไป แล้วมันจะถึงเปิดสวิตช์ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับความเรียบร้อย ก็คือเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จากนั้นเรามาใส่กาดนะครับ กาดด้านข้างเนี่ย เขาจะมีน็อตมาสามตัว เพื่อป้องกันเวลาที่โซ่ขาด หรือโซ่สะบัด มันจะป้องกันมือของ เอ่อผู้ใช้นะครับ จะมีสกรูสามตัว เราจะคลายสกรูแล้วก็ประกอบและติดตั้งชุดนี้เข้าไปนะครับ คลายน็อตสามตัวนี้ออกเลยนะครับ ซึ่งก็สกรูไขควงเนี่ยก็คือให้มากับดั้มบล็อกนี่แหละ มันจะเป็นซ็อกเก็ตนี่ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ มีสกรูสามตัวแล้วมีซ็อกเก็ต คือ ใส่ยังไงก็ต้องตรงล็อกนะครับ เพราะว่าถูกกำหนดออกมาเป็นรูปแบบของเขาเลย ครับประกอบเข้าไปครับ เพื่อเป็นการอุปกรณ์ safety นะครับ safety ที่มากับเครื่องคือป้องกัน แต่ยังไงเครื่องพวกนี้ ย่อมมีอันตรายนะครับ ต้องควรระมัดระวังนะครับ ในการใช้งาน ขันให้ตึงนะครับ ก็ประกอบ โดยใช้บล็อกที่เขาให้มาเนี่ยครับ ด้ามมันจะเป็นชุดไขควง ซึ่งติดมา ซึ่งติดมากับ ชุดอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ น้ำหนักเครื่องตัวนี้ สามกิโลเลยเชียวนะครับ ความยาว รางโซ่ สิบหก นิ้วนะครับ ใช้ไฟบ้าน ไฟบ้านเราเนี่ยครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่ตัวของเขาเองก็มี สวิตช์กดล็อกด้วยนะครับ ถ้าไม่กดตัวล็อกสวิตช์จะกดไม่ลงนะครับ ครับ ส่วน ชุดนี้ก็เป็นตัวน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ขยับมานิดนึงครับ อ่ะ เห็นชัดๆนะ คือตัวนี้ เป็น น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ยจะใช้น้ำมันที่ใสๆนิดนึง แต่พอดีว่า น้ำมันเครื่องที่เหลือ ผมก็นำมาใช้ใน การเติมในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันหนืดเนี่ยเศษใบเลื่อยมันจะเกาะติด ถ้ามันใสๆเนี่ย เศษเศษขี้เลื่อยอ่ะมันจะกระเด็นออก มันจะไม่ค่อยไปอุดตันตามโซ่ตามอะไรนะครับ แต่ วันนี้ไม่มี ก็ใช้ของเหลือให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วครับ เราก็เติมไปครับ ก็ ผมก็เติมไป เต็มแล้วครับ เล่นเต็มแล้วครับ เต็มไว้ก่อน ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เติมน้ำมันใส่กาด ลอง test ครับ โอเค นี่คือการประกอบขั้นพื้นฐานนะครับ ผู้ใดมีขั้น advance กว่านี้ก็แนะนำกันด้วยนะครับ แต่อย่าลืมอุปกรณ์ safety นะครับในการใช้งานเช่นแว่นตาถุงมือนะครับรองเท้าต้องใส่ให้พร้อมก่อนการใช้งานนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้งานของเป็นตัวอย่างการใช้งานของเลื่อยตัวนี้นะครับโปรดติดตามช่วงของการใช้เลื่อยไฟฟ้าในภาคต่อไปครับ ขอบคุณครับ